สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เนะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องพังผืดเนาะ และหลายๆคนนะอาจจะไปฟังข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะ แต่วันนี้เนะจะอธิบายแบบ ชนิดที่ว่า เราจะสามารถแก้ไขมันได้ด้วยนะ พังผืดเนี่ย แล้วก็มีคำถามนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเช็คเสียงตัวเองนิดนึงนะ วันนี้มาดึกหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ ขอเช็คเสียงตัวเองนิดนึง
วันนี้มาดึกหน่อยนะคะ
โอเค เดี๋ยวนี้จะขออนุญาตที่จะ อ่านคำถามแป๊บหนึ่งนะคะ คำถามเนาะ เพื่อจะได้เป็นเหมือนแนวทางที่เผื่อว่าหลายๆคนมีปัญหานี้นะ คำถามก็คือว่า ท่านนี้นะคะ เขาบอกว่าเคยผ่าตัดลำไส้มานานแล้ว และอยู่ๆก็ปวดท้อง นะ บอกว่าน่าจะเป็นพังผืด พังผืดเกิดจากอะไรคะ ควรทำอย่างไรไม่ให้เกิดพังผืด พังผืดเวลาที่หมอเขาอธิบายให้เราฟังเนาะ พังผืดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายจุดทุกคน มันจะมีสาเหตุ เอากันจริงๆนะ ถ้าแบบว่าพูดแบบว่าตามระบบเขาเรียกว่า anatomy ใช่ไหม ระบบของร่างกายอะ ร่างกายของมนุษย์เราอะ ทำงานแบบเขาเรียกว่าเป็น dynamic นะ คำว่า dynamic ก็คือเชื่อมโยงถึงกันและกันนะคะ เขาเรียกว่าเชื่อมโยงถึงกันและกันเนาะ ร่างกายของเราเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีการติดขัด มีการอั้น เลือดไปไม่ได้ เลือดลมเดินไม่ได้ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการเป็นพังผืดเนาะ การที่เลือดลมเดินไปไม่ได้เนี่ย มันมีสาเหตุจากสมมุติว่าอาการเกร็ง อาการกดทับ อย่างเช่นการใช้ข้อมือมากๆบ่อยๆ ก็เกิดพังผืดได้ แต่ในกรณีของลำไส้เนาะ ที่เกิดพังผืด อย่างคนที่เคยผ่าตัดลำไส้แบบเนี้ย หรือคนที่เคยรักษาบางคน อย่างเคสที่เป็นคนที่ไปผ่าตัด ทำนมเทียมยกตัวอย่าง คืออะไรที่มันเกี่ยวกับการผ่าตัด การเปลี่ยนเส้นทางเนาะ การเปลี่ยนเส้นทางของร่างกาย อันเนี้ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดพังผืด กับอีกแบบหนึ่งที่แม่บอก อาการเกร็ง อาการกดทับ อาการทำร่างกายแบบซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ใช้ข้อมือหนักๆ นั่งผิดท่า นั่งเกร็ง มันก็จะเกิดพังผืด ซึ่งพังผืดเอาตรงเกิดจากภาวะที่เลือดลมเดินไปไม่ได้ค่ะ ลมมันอั้นเนาะ เลือดลมไม่สะดวก ถ้าเป็นในสมัยคนยุคก่อนเขาก็จะใช้วิธีทำเลือดลมให้ไหลเวียนให้เดินสะดวกอย่างเช่นสมมุติว่า อย่างหน้าตาอย่างเงี้ยเนาะถ้าสมมติเรามีการนวดเงี้ยทุกคนนวดเลือดลมมันจะไหลเวียนเดินสะดวกกับสมมุติว่ามือเนี่ยเขาก็จะมีการให้นวดมือให้ทำกัวซาเพื่อให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวกหรือแม้แต่เนเคยเจอคนที่เป็น ข้อมือเนาะเขาเป็นพังผืดแล้วเขาเหมือนกับใช้มือไม่ได้เขาก็มีการไปฝังเข็ม ซึ่งเป้าหมายของการทำเนี่ยเพื่อให้เลือดไหลเวียนเดินสะดวกนะคะทุกคน อันนี้คือถ้าเราเข้าใจเนาะอย่างคนที่เป็นผ่าตัดลำไส้มาเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดพังผืดอยู่ข้างในเพราะว่าผ่าตัดก็คือผ่าออกไปชึบตัดออกไปแล้วก็เย็บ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 มันก็จะเกิดพังผืดได้แต่ทีนี้ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยเขาเรียกอัจฉริยะเนาะมหัศจรรย์มากเลยนะคะเขาสามารถที่จะ เขาเรียกว่าหาทางเอาตัวรอดให้กับตัวเองสร้างเส้นทางใหม่ยกตัวอย่างเหมือนคนที่เป็น เขาเรียกว่าโรคหัวใจอย่างเงี้ย ร่างกายมีระบบทำบายพาสของตัวเองนะคะสร้างเส้นเลือดใหม่อันนี้เป็นระบบของร่างกายเช่นเดียวกับ ตัวของเราทุกคนนะคะ จะมีระบบนี้อยู่ภายในร่างกายแต่เพียงแต่ว่าเราต้อง เขาเรียกว่าทำให้ระบบนี้กลับคืนมาเนาะแล้ววิธีจะทำให้ระบบ การไหลเวียน เดินทางให้สะดวกของเลือดเนี่ย เราจะทำให้ฟื้นฟูกลับคืนมาเนี่ยมันจะต้องอาศัยปัจจัยที่เราไม่ไปใส่อะไรซ้ำเติมร่างกายอะค่ะเวลาที่เราไปทำซ้ำเติมร่างกายเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ร่างกายสูญเสียระบบเดิมของร่างกายเนาะ นี่จะอธิบายกลไกการดูแลสุขภาพนะคะ ทุกวันนี้เวลาที่เราจะทำให้สุขภาพดีอ่ะเรามักจะไปแก้ที่ปลายเหตุเนาะการแก้ที่ปลายเหตุอ่ะสมมุติว่ามือเราเป็นพังผืดผ่าตัดออกไป จบไหมคะมันเหมือนกับคนที่วันนี้เป็นมะเร็งเนาะผ่าตัดเนื้องอกออกไป อ่ะผ่าตัดออกไป นั่นไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สามารถกลับคืนมาได้แต่ก็ไม่ได้ผิดที่มันจะผ่าตัดออกไปเนาะแต่ให้เรารู้ว่าไอ้ต้นเหตุต้นตอจริงๆอ่ะมันคืออะไรถ้าวันนี้เรารู้ต้นเหตุต้นตอจริงๆเราแก้ที่เหตุปุ๊บ แล้วเราอ่ะมันเหมือนแก้อย่างเดียวอ่ะแล้วมันได้ของแถมอย่างอื่นมาด้วยเนาะเหมือนกับวันนี้เราดูแลสุขภาพข้างในร่างกายดูแลตับดูแลไตดูแลเลือด ดูแลข้างในนะ ได้ผลลัพธ์ออกมาข้างนอกด้วยค่ะพอตับดีหน้าตาก็ไม่มีสิวไม่มีฝ้าเนาะพอตับดีตาเตอก็ดีไปด้วยลักษณะแบบนี้นะคะ นี่แหละอันนี้มันคือผลพวงของการดูแลที่ตรงจุดสรุปนะพังผืดเกิดจากภาวะ อันดับแรกคือการผ่าตัดการทำให้ร่างกายเนี่ยผิดเขาเรียกว่าไปทำให้ผิดเส้นทางเนาะเหมือนบางคนอะไปเจาะรูก็มีนะไม่เคยมีเคสอยู่เคสหนึ่งเล่าให้ฟังนะว่าเขาไปรักษาแนวไหนก็ไม่รู้มีการเจาะรูมันทำให้เขาเกร็งเขาเกิดพังผืดอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนไอ้รายที่ผ่าตัดกับอีกแบบนึง พังผืดเกิดจากภาวะที่สมมุติเราใช้ร่างกายส่วนนั้นๆเกินนะคะ การนั่งผิดท่าก็ทำให้เกิดเกร็ง เกิดอาการเกิดพังผืดได้ หรือแม้แต่คนที่เกิดมาตั้งแต่เกิดมีโครงสร้างที่บิดก็ทำให้เกิดพังผืดได้ ซึ่งวิธีการแก้พังผืดนะคะ การแก้ หัวใจสำคัญของการแก้สุขภาพคือการทำให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวกเนาะ แล้วทีนี้เลือดลมมันจะไหลเดินสะดวกเนี่ย มันต้องมีปัจจัยน้ำเลือดมันจะต้องไม่ข้นจากการที่เรากินอาหารพิษที่มันเป็นน้ำตาลแป้งแปรรูปอะไรพวกนี้ค่ะของเทียมเนาะ เนี่ยถ้าเราจัดการกับพวกนี้ได้นะคะ ซึ่งการจัดการกับพวกนี้ทุกคน เราต้องรู้หลักการก่อนนะว่าการจะหายจากโรคหรือการที่เราจะโชคดีนะ มันคือหลักเดียวกันก็คือว่าต้องหยุดสิ่งที่เป็นสารพิษทั้งหมดเลยค่ะ แล้วถ้าเราหยุดได้ตรงเนี้ย มันก็จะทำให้มันเหมือนกับวันเนี้ย ในน้ำเลือดของเราเนาะ มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนในคลองแสนแสบมีจอกมีแหน เราต้องเอาจอกเอาแหนออกไป ทำคลองของเราให้สะอาดด้วยการใส่น้ำขาวขึ้นมา เอาน้ำดีขึ้นมาเพื่อให้น้ำดำมันกลายเป็นน้ำขาว ลักษณะเนี้ย แล้วก็หยุดการเติมพิษเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นการแก้ที่แบบที่ตรงทางมากเลย ก็คือการหยุดพิษเนาะ แล้วก็หมั่นระบายพิษเนี่ยตรงทาง แล้วไม่กินอะไรที่เป็นพิษ แต่มันก็จะเป็นความยากของคนสมัยนี้ เนื่องจากสมัยเนี้ยบางคนก็รีบเร่งในการที่จะทำมาหากินแบบนี้นะคะ การออกแบบอาหารก็ทำไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะมาทำอาหารกินเองได้ ทีนี้ถ้าทำกินเองไม่ได้ แต่เราต้องรู้หลักการนะคะ ว่าเราก็ต้องเลือกกินนิดนึงเนาะ แล้วก็ระบายพิษ ซึ่งหลักการระบายพิษเนี่ยมีตั้งแต่การที่จะทำให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวก มีตั้งแต่การดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ รวมถึงการ ออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่าให้ถูกต้องกับสรีระของตัวเราเองอะค่ะ อย่างยกตัวอย่างสมมุติว่าบางคนเป็นไปผ่าตัดลำไส้มาเนาะ จะมาออกกำลังกายเยอะแยะมากมาย บางทีก็ออกไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้วิธีทำจัดโครงสร้างให้มันตรงโครงสร้างก็คือมันเป็นไปตามสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะ สมมุติบางคนเนี่ยตัดกระเพาะไปเนาะ คนตัดกระเพาะก็จะเป็นพังผืดนะ ก็จะไปทำท่าบางท่าไม่ได้ หรือบางคนเนี่ยกระดูกบิดไปข้างนึงก็จะไปทำท่าบางท่าไม่ได้ แต่ทุกคนสามารถทำท่าแบบเดียวกันได้ก็คือการทำท่าบิดขี้เกียจนะคะ เพื่อยืดเนาะ ยืดเส้นยืดสาย อันนี้สามารถทำได้นะคะ ยืดค่อยๆยืด ยืดให้มันตรง ยืดเหมือนเต่ายืดคอนะทุกคน ทำเต่ายืดคอ ยีราฟยืดคอ ทำตัวให้มันตรง เขม่วท้องขมิบก้นนี่แหละ อันนี้เป็นวิธีการช่วยเหลือตัวเองนะคะ ดื่มน้ำยืดเหยียด แล้วก็ฝึกหายใจ เพราะว่าลมหายใจมันเป็นออกซิเจนเนาะ ที่จะไปช่วยทำให้เขาเรียกว่า ใช้ลมหายใจในการที่จะ ไปทำให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวกอันนี้วิธีหายใจนะคะ มันก็ต้องฝึกเนาะถ้าสมมุติวันนี้เราเป็นคนที่หายใจเร็วโอกาสที่ร่างกายจะสมดุลนะมันไม่ค่อยมีโอกาสเราก็ต้องฝึกลมปราณนะการฝึกลมปราณก็คือการหมั่นมารู้ลมแล้วก็หมั่น มาอยู่กับร่างกายนะคะการเขม่าท้องการหายใจลึกอันนี้ก็คือหลักการระบายพิษหลักการช่วยเหลือ ร่างกายตัวเราเองส่วนในเรื่องของสารสกัดหรือสมุนไพรใดๆก็ตามทีถ้าทุกคนจะกินนะคะสิ่งที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้เน้นเรื่องของความปลอดภัยต่อตับต่อไตผลกระทบค่าเสื่อมในระยะยาวถ้าวันนี้สมุนไพรที่เรากินเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจได้ว่ากินทุกวันกินตลอดชีวิตไม่มีปัญหากับร่างกายเนี่ยอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเชื่อใจได้ ส่วนสารสกัดที่ร้านนะคะก็จะมีกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มล้างสารพิษเนาะกลุ่ม Activate เปิดสวิตช์การทำงานของระบบอัตโนมัติกลุ่มเสริม ภูมิคุ้มกันของร่างกาย กลุ่มที่ช่วยฟื้นฟูระบบหลอดเลือดท่อเลือดลักษณะแบบนี้ ทุกคนจะใช้กลุ่มไหนก็ได้นะคะสามารถทักเข้ามาได้แต่สรุปแล้วก็คือว่าพังผืดนะ ทำเลือดลมให้ไหลเวียนเดินสะดวกค่ะ นั่นแหละและเดี๋ยวทุกคนก็จะสุขภาพดีวันนี้ก็มาแบบทักทายเบาๆนะคะเดี๋ยวใครเข้ามาทีหลังก็มาย้อนหลังกันเนาะเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 นาฬิกาแล้ว นะคะไปก่อนนะทุกคนดูเวลา <laughs> ว่าจะดูนาฬิกาให้โอเคนะคะ